เมื่อเราเป็นเด็ก สิ่งที่เราได้ยินผู้ใหญ่พูดซ้ำๆซากๆเวลาที่เราเป็นเด็ก เลิกเสียทีค่อยๆหน่อยห้ามแตะต้องเร็วๆเข้าตั้งใจหน่อยกินข้าวให้หมดแปรงฟันซะทำเสื้อผ้าเลอะเทอะอีกแล้วอยู่เฉยๆเงียบนะขอโทษหรือยังไหว้สวยๆลูกยังเด็กเกินไปรีบไปนอนเสียไปอาบน้ำเสียดีๆ พ่อกำลังยุ่ง อย่าตากฝนห้ามพูดเวลาเคี้ยวข้าวเดี๋ยวหกล้มลูกโตแล้วนะอย่าเล่นจนเหงื่อโชกอย่างนี้ แต่สิ่งที่เราอยากได้ยิน เวลาที่เราเป็นเด็กคือ แม่รักลูกนะ ลูกน่ารักมาก ลูกเป็นอย่างไรบ้าง หนูเป็นเด็กดีเราไว้ใจหนู หนูคิดอย่างไร เราพอใจในสิ่งที่ลูกเป็น ดีจริงๆที่เราอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา หนูอยากพูดอะไรก็พูดเถอะ หนูบอกเราได้นะถ้าเราพูดผิด ฉันอยากจะฟังหนู เล่าเรื่องของตัวเองบ้าง รอบๆข้างเรายังมีผู้ใหญ่อีกมากมายที่รอคอยคำพูดเหล่านี้ ซึ่งเขาควรจะได้ฟังตั้งแต่เวลาที่เขายังเป็นเด็ก